สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมเข้าครัวนะคะ มาทำ เออวันนี้จะแกงนะคะ แกงป่านะ แกงป่า นะคะ แกงป่าปลาแกงป่าปลาสดนะคะ แล้วก็มีเออกระชายนะ มีเออมีมีปลาสดนะ มีปลาสด แล้วก็ปลานี่จะเป็นปลาอะไรก็ได้นะคะ สารพัดปลาได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีกระชายนะกระชายใส่เยอะๆนะคะ จะได้ทานเยอะๆนะ แล้วก็มีใบกะเพรานะ ใบกะเพราแล้วก็มีพริก มีพริก มีเกลือนะ ปรุงรสนะ แล้วก็มีเอ่อใส่อันนี้นะคะ เอ่อใส่มะเขือนะ ใส่มะเขือกับเอ่อถั่วฝักยาวนะคะ มะเขือนี่จะเป็นมะเขือยาวหรือว่ามะเขือเปราะอะไรได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ อืมอ่าน้ำเดือดแล้วนะคะ แต่นี้น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะคะ เอ่อพริก พริกนี่ก็จะเป็นพริกแกงนะคะ พริกแกงนะคะ เราจะใส่เอ่อมากน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ นะคะ ถ้าใครทานเผ็ดมากก็ใส่มาก ทานเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ อ่า ใส่ลงไปนะคะ อันนี้ อันนี้ใส่พริกลงไปแล้วนะคะ ใส่พริกลงไปแล้ว แล้วก็เติม นะคะ ใส่พริกลงไปแล้วนะคะ ใส่พริกลงไปพอพอเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ใส่ปลาลงไป ปลานี่เวลาใส่แล้วไม่ต้องคนเลยนะคะ ปล่อยเขาเลยนะ ปล่อยเลย โอเค จะเป็นปลาหมอก็ได้นะคะ ปลาหมอปลาช่อน ปลาหมอปลาช่อน ได้หมดเลยนะคะ หรือจะเป็นไก่ก็ได้นะคะ เป็นไก่เป็นหมูก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ เป็นไก่เป็นหมู ปลาปลาช่อน ปลานิล ปลาหมอ ปลาดุกก็ได้นะคะ ปลาดุกก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเรามีเอ่อตัว เรามีเนี่ยเรามีตัวกระชายนะ มีตัวกระชายช่วยในเรื่องของเอ่อกลิ่นนะคะ กระชายนี่มันดับกลิ่นได้นะคะ เวลาแกงปลาดุกนะคะ ส่วนมากเขาจะใส่กระชายนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็เดี๋ยวก็ชิมพอปลาสุกแล้วก็ชิมรสเอานะคะอ่าโอเค ใส่ลงไปนะคะ เอ่อใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดหน่อยนะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดหน่อยนะคะ นะคะ แล้วก็ใส่เอ่อ ใส่ชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ผงปรุงรสนะนิดหน่อยนะ อืม นิดหน่อย แล้วขั้นตอนต่อไปก็ใส่กระชายลงไปเลยนะคะ ใส่กระชายลงไป กระชายนี้ยิ่งใส่ใส่เยอะก็โอเคนะคะ ใส่เยอะก็อร่อยนะคะ กระชาย นะ ทานได้ทุกวันก็ดีนะคะ กระชาย นี่ พริกนี่แล้วแต่เรานะคะ จะใส่เออเป็นเป็นพริกแกงนะ เป็นพริกแกงนะคะ เป็นพริกแกงแดงเราเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ มีพริกแกงแดงนะคะ มีกระชาย มีเกลือนะคะ แล้วก็มีมะเขือ มีมะเขือเปราะมะเขือยาวอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีเออใบกะเพราใส่ลงไปนะคะ อันนี้ก็จะได้กลิ่นหอมนะคะ จากเอ่อกระชายนะคะ จากกระชาย กระชายเราก็ซื้อมาเอ่อเป็นหัวนะ เป็นเป็นหัวแล้วก็เอามาหั่นเอานะคะเอามาหั่นเอา หรือเดี๋ยวนี้ก็มีขายตามเอ่อร้านทั่วๆไปก็มีแล้วนะคะ แต่ที่เขาหั่นแล้วนะคะ ในตลาดก็มีขายแล้วนะคะ โอเค นะคะ ใส่พอพอมันเดือดแล้วนะคะ เราเรากะว่าปลาสุกแล้วนะ ปลาสุกแล้ว แล้วก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ ใส่มะเขือลงไป มะเขือในมะเขือนี่ก็จะมีเอ่อ มีนะคะ มีถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีเอ่อพริกนะคะ มีพริก เขาเรียกอะไรอ่ะ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้านะคะ พริกเม็ดใหญ่นะคะ หั่นใส่ลงไปนะคะ หั่นใส่ลงไป โอเค เราก็ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ ใส่น้ำเยอะหน่อย เพราะว่าเราจะซดน้ำนะ เราจะ เราจะซดน้ำเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีเอ่อ ในนี้มันจะมีเอ่อสมุนไพรครบทุกอย่างเลยนะคะ สมุนไพรเอ่อจากเอ่อแกงพริกแกงนะ ก็จะมีข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้เอ่อผิวมะกรูดนะคะ กะปิ หอมกระเทียมนะคะ ซึ่งก็เป็นสมุนไพรนะ แล้วเราก็ใส่กระชายลงไปก็เป็นสมุนไพรนะ ซึ่งน้ำมันน้ำแกงอันนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ นะคะ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เอ่อพวกกะทิอะไรอย่างนี้นะคะ เราใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ ในนี้มันก็จะมีเผ็ด มีเผ็ดรสชาตินะ จะมีเผ็ดกับเค็มแค่นั้นเองนะคะ สองรสชาตินะคะ แล้วก็หอม หอมนี่ก็คือหอมจากเออ หอมจากกระชายนะคะ กระชายนะคะ นะคะ อันนี้ อันนี้ปลา ปลาสุกแล้วนะ ปลาสุกแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ผัก เอ่อ ใส่มะเขือลงไป ใส่มะเขือลงไปก็ประมาณสัก เอ่อ ห้านาทีนะ สักห้านาที แล้วก็ใส่ เอ่อ ขั้น ขั้นสุดท้ายนะ ขั้นสุดท้าย แล้วก็ใส่ เอ่อ ใบกะเพราลงไปนะคะ ใส่ใบกะเพรา นะคะ มันก็จะหอมนะคะ หอมใบกะเพรา หอม หอมใบกะเพรา หอมกระชายนะคะ ใบกะเพรากระชาย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นแกงป่านะ แกงป่า เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้กะว่า หรือ เอ่อ ถ้าเราไม่ทานปลาให้มันรสเปื่อยนะ ไม่ให้มันมีเนื้อเปื่อยแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะคุณยายจะให้ดูนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นแกงป่านะคะ แกงป่า ซึ่งเราสามารถใช้ ใช้ ใช้หมู เอ่อ ใช้หมู ใช้ไก่ ใช้ปลา ปลาก็ได้หมดทุกอย่างนะคะ ยกได้หมดทุกอย่างค่ะ ปลา เพราะว่า เอ่อ ถึงมันจะคาวยังไงนะ เราก็มีกระชายช่วยนะคะ เป็น เป็นแกงป่านะคะ แกงป่าบ้านๆนะคะ แกงป่าบ้านๆ โอเค คุณยายก็เหมาเลย โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นการ เอ่อ สาธิตนะคะ การสาธิตแกง แกงป่านะคะ แกงป่าแบบบ้านๆนะคะ นะคะ รายละเอียดก็ตามใน YouTube เอานะคะ โอเคค่ะ ก็ เอ่อ ขอบคุณนะคะ วิธีการสาธิตการทำแกงป่าก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ